พรุ่งนี้เปิดสถานีเวลา แปดนาฬิกานะคะ ชมรายการซื้อของกลับบ้าน ต่อด้วยละครโทรทัศน์ชุดอุทัยเทวี เก้านาฬิกาสิบนาที โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอเชิญชมการถ่ายทอดสด การประชุมคณะรัฐมนตรีส่วนภูมิภาค จากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีรายการภาพยนตร์ไทยวันเสาร์ พรุ่งนี้เสนอเรื่องสองคนสองคมนะคะ ต่อด้วยการประชุมคณะรัฐมนตรีส่วนภูมิภาคค่ะ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีรายการเจ็ดสีคอนเสิร์ต พรุ่งนี้พบกับเอ็มสุรศักดิ์วงไทยนะคะ ต่อด้วยการถ่ายทอดสดการประชุมคณะรัฐมนตรีส่วนภูมิภาค สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีรายการยอดมวยเด่น สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีรายการแชมป์ชิงแชมป์ สิบห้านาฬิกาโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอรายงานผลการประชุมคณะรัฐมนตรีส่วนภูมิภาคจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีละครสั้นวันเสาร์ชุดปริศนาของเวตาล สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอเชิญชมการถ่ายทอดสด พิธีเปิดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาค่ะ สิบแปดนาฬิกาภาพยนตร์การ์ตูนชุดมิกกี้กับโดนัลด์ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีรายการสู่ชัยชนะ สิบเก้านาฬิการายการกระจกหกด้าน สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีรายการข่าวเกษตรกร สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรายการข่าวทุ่มครึ่ง ยี่สิบนาฬิกาเสนอข่าวสองทุ่ม ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาละครโทรทัศน์ชุดอยู่เพื่อรัก ยี่สิบสองนาฬิกาละครโทรทัศน์ชุดมิติมืด พรุ่งนี้เสนอตอนเมืองแม่วันทองค่ะ ยี่สิบสามนาฬิการายการข่าวเด็ดภาคดึก และรายการสุดท้ายประจำวันพรุ่งนี้นะคะ ท่านผู้ชมจะได้ชมรายการดนตรีสีชมพูค่ะ และหลังจากจบรายการภาพยนตร์ไทยที่รัก ซึ่งคืนนี้จะเสนอเรื่องผู้พันเรือพ่วงแล้ว ทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ด ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อน พบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ